อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแต่เช้าเลยมื้อนี้ ลุงรัตน์คนมักเลาะ มาเลาะคือเก่าล่ะพี่น้องเลาะ เบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งปูเบิ่งปลา อ่าพี่น้องบ้านเราอยากมาหา หาอยู่หากินเนาะ มันขึ้นก็สิบอกเราได้ลุงรัตน์น่ะ ย้านพี่ย้านน้องบ่ได้กินเนาะแม่นบ่แต่ลุงรัตน์ยังอยากได้เนาะหาปลาก็ได้ <laughs> มาเบิ่งอั่น เลาะท่านี่แหละพี่น้องมีพี่น้อง ทางหนองหานเพิ่นมา มา โห่สะดุ้งแม่งแน่พุ่นน่ะสาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เพิ่นได้อยู่เดะ ยืนเรียงหน้ากระดานเลย โอ้เอาคักอีหลี เพิ่นคือบ่หนาวบุนี่ <laughs> แนวอยากได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ม่วนน่ะคันพ้อหมู่มันก็ม่วนเด้น่ะเห็นบ่ เพิ่นโห่สะดุ้งมีแต่ม่วนแต่ม่วนฮ้องแตกแซวๆอยู่อั่น นั่นนั่นเห็นบ่เสียงอุ้ยๆอยู่พู้นปลา ตองไก่ใหญ่ถือของเขาเจ้า มาโห่สะดุ้ง ผู้ดังไฟท่าก็อยู่ท่าอยู่เทิงโคกพี้ ผู้เฝ้ารถก็มีพี่น้อง หลายเดะเขาเจ้ามารถสองคัน บรรยากาศยามเช้าล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะครับบ้านเราเนาะ ฟ้าครึ้มๆฝนตก ฝนตกเช้าวั่งใดใดน่ะ พอดีลุงรัตน์เหลียวเห็นนั่นเขาเจ้ามาโห่สะดุ้งก็ลงมาถ่ายเบิ่งกันนะคืองามแท้ซั้นเดะ พอได้ไคอยู่ว่าซั้นถามผู้อยู่เทิงโคกพี่น้อง มันก็ถูกแล้วกลางคืนเนาะคันบ่หนาวบ่เมื่อย บ่เพลียเนาะ อดนอนได้ก็ได้ปลาแล้วแม่นบ่พี่น้อง พู้นเห็นบ่ บรรยากาศลูกอีสาน บ้านเรา เอายาวๆมันๆครับ